มาดู
ดูอะไร
มาหาพ่อแหลมครับ
มาพ่อแหลม พ่อแหลมอาบน้ำพ่อแหลมอาบน้ำ
มาถูมาถู มาถูทีดิ
หืม
มาถูหมวยอะหมวยนอนอยู่ข้างในเหรอ
มาถูก ไม่มีหมวยอะไม่มีหมวย
หมวยคนที่ไปกับเราอะคนที่ตัดผมสั้นๆหยิกไปไหนแล้วอะ
คนไหนวะ
คนตัวเตี้ยวขาวอะอยู่ไหน
ไม่มี
นอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
หมวยไหนไม่มีนี่ก็เรื่องผู้หญิงอย่างเดียวเลยเราเนี่ย
ชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ แล้ววันนี้เราจะไปกินข้าวที่ไหน
หมิงหมิงอ่ะ
เราจะไปกินข้าวที่ไหน รอพ่อแหลมพาไปกินข้าวที่ไหน
ก็เรียกว่าหมวยหมวยหน้าหมวยหมวยขาวๆอะรอเขาอยู่
รอเขา รอเขาทำไม
เฮ้ยเท่ว่ะ
อะไรเท่วะ
ไป
ไป
ไปเที่ยวพี่ว่ะ
ยืดดีก็ชวน ยืดชวนเขาไป ฮะ
ไปตับกับพี่หรอปะ
เอ้ยอย่าหาเรื่องเขาดินักเลงเหรอ
ไปตับ ชวนไปกินตับ
พูดไม่เพอเลยเราอะตบปาก
ชวนไปกินตับร้านอาหารดีกว่ามั้ง
เออ อ๋อไปกินข้าวชวนไปกินข้าว
<laughs>
นี่นี่นี่หมวกนี่หมวกกับเสื้อนี่แบบไอ้นั่นมากเลยอะแมทมากเลย
รู้หมดเลยอ่า
เออ โคตรหล่อเลย ดีครับเฮียเปียกเฮียเปียกไปไหนเฮียเปียก
ผมจะไป ดูแลความเรียบร้อยอยู่
พี่พี่ไปตับกันดีกว่า
ไงนุช
ไปกินตับกันดีกว่าพี่
กินนี่นี่ไม่อิ่มโอ้เปียกไม่ต้องเข้า
ฮะ อะไรนะ
ไปกินตับกัน
ฮะ
กินตับที่ไหนอ่ะ
กินตับกินตับ
เหรอ
กินนี่นี่แต่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาไอ้วันไหนวันศุกร์
แต่ไม่
เอ้ย
วันเสาร์แม่มาแม่เองอ่ะ
ยังไม่ไอ้กูกลัวมึงเปียก
มา เองมารอใครเองมารอใคร
ฮะ
รอใคร
ล้อถู
รออะไร
ล้อถู
รอพี่แหลม
ล้อถูพื้นนา
รอผืนถูพื้นนาจะ
ล้อถูพื้นนานี่ฝอย
อยากได้ไก่เก็บ
ถูพื้นนาทำไมมึงจะไถนาเหรอหาไบจะ
อยากเสียวอ่ะ
ไปไหนไม่ได้ไปไหน ใจสิกับข้าวเฉยๆพอ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ล้อถูพื้นนา
บ้าบอ
มือเขาไม่เจ็บหรอกอยากถูช่วยช่วยถูอยากอยากถูให้เขา
เป็นไร
อ่ะคุยคุยคุยกับพี่นุ้ยคุยกับพี่นุ้ยคุยกับพี่นุ้ย
พี่นุ้ย อยากคุยพี่หมวยอ่ะ
ครับผม
หมวยไหนวะ
พี่หมวยวันนั้นอ่ะที่คุยที่นู่นอ่ะ อยากถูอยากคุยพี่หมวยที่ที่คุยกันที่ที่สระน้ำอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนไหนเดี๋ยวพี่หมวยเหรอ
อืม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ชื่อหมวย
ผมบอกเขาว่า
อันนี้
พี่หมวยครับพี่หมวยครับขอจูบหน่อยครับ
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือเขา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขารับหรือยังวะ
ทำไมต้องใส่แว่นด้วยอ่ะ
นี่พอบอกก็ใส่หมวกนี่ถอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณพูดถึงใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่คิดถึงเขาหรือเปล่า
เหนื่อยไหมครับเมื่อคืนอะ